รุ่นใหญ่พาซ่า
คุณหมอครับ ไขมันในเลือดผิดปกติกับไขมันในเลือดสูงอันเดียวกันไหมครับ
จริงๆคล้ายกันค่ะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราพูดถึงเนี่ยเราจะพูดถึงไขมันในเลือดสูง ซึ่งมักจะเป็นคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์
อืม
แต่ว่ามันจะมีไขมันอีกชนิดหนึ่งที่เราเรียกไขมันตัวดีหรือว่า HDL
โอ้
ซึ่งถ้าผิดปกติก็คือจะต่ำตัวที่ดี มันจะมีหน้าที่พาไขมันที่อุดตันในเส้นเลือดไปเก็บที่อื่น แย่งไขมันที่จับอยู่ตามผิวผนังของเส้นเลือด เป็นการป้องกันการอุดตัน ถ้าเรามีไขมันตัวดีตัวนี้เยอะ มันก็จะป้องกันการเกิดการอุดตันของเส้นเลือดได้ไขมันตัวดีเนี่ยวิธีการเพิ่มนะคะ
สมมติแล้วเราจะ
อันที่1ถ้าคนอ้วนต้องลดน้ำหนัก อันที่2คนที่สูบบุหรี่ต้องลดการสูบบุหรี่ มันจะเพิ่มไขมันตัวดีได้
อ๋อบุหรี่
อ๋อเหรอ
ใช
เนี่ยนะ
ต้องลดใช่ไหม่
ใช่ต้องเลิกใคร
อืม
ครับ
ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็ควร
จ้ะ
เหมือนเลย
ออกเป็นประจำ
อ่าต้องออกไว้
ไม่เคย ไม่เคยออกเลย
ส่วนไขมันเลวมันขึ้นก็เพราะว่าเรากินเข้าไปอะไรอย่างงี้
กายอะไรอย่างนี้ ซึ่งหมอก็จะแนะนำว่าต้องลดไขมันเลวด้วยการอย่ากินอะไร
ด้วยการอย่าไปกินเนื้อสัตว์ติดมัน
นี่ไง
อาหารที่ใช้น้ำมันผัดทอด
แล้วถ้าหากว่าเรามีไขมันในเส้นเลือดผิดปกติมีมากเกินความจำเป็นมันจะทำให้เกิดโรคอะไรตามมาไหมครับ
ก็เส้นเลือดตีบแต่เส้นเลือดมันก็มีเลี้ยงอวัยวะสำคัญหลายอันเนาะเส้นเลือดตีบในสมองทำให้เกิดอัมพาตอัมพฤกษ์
ครับ ตามไปสมองอัมพาตต่ออีกโอ้โห
แล้วถ้าตีบที่หัวใจก็กลายเป็นโรคหัวใจขาดเลือดแบบเฉียบพลันหัวใจวายหัวใจล้มเหลวหรือเสียชีวิตจากโรคหัวใจ ล้มเหลวนี้ได้
เอาง่ายๆเขาเป็นทางเดินที่จะต้องทำให้เขาโล่งเอาไว้
ใช่เพราะว่าทุกอวัยวะเขาต้องเลี้ยงด้วยเลือดถูกไหมคะแล้วถ้าเลือดตีบก็คือตาย
ไม่งั้นถ้าหากว่าเขา ใช่ไหม ถ้ากระจายเลือดไปไม่ดีอวัยวะต่างๆมันก็จะพัง
ก็ไม่ทำงานใช่แล้วถ้ามันไป้ตีบตามพวกแขนขาเราก็จะมีปัญหาพวก
โอ
แขนขาดำเหมือนเลือดไปเลี้ยงไม่พออะไรแบบนี้
อย่างนี้การกินไข่กินกะทิอย่างเงี้ยบางคนเขาบอกว่าดีบางคนบอกว่าไม่ดีอันนี้มันมีผลกับไขมันในเส้นเลือดไหมครับ
คือก่อนหน้านี้เราเคยเชื่อว่าถ้าไขมันสูงไม่ให้กินไข่
อ่าใช่
โดยเฉพาะไข่แดงใช่ไหมแต่ในปัจจุบันนี้ไม่ใช่
ใช่
ใช่
สมาคมแพทย์สหรัฐก็บอกว่าไขมันที่เป็นคอเลสเตอรอลในไข่แดงถึงแม้มันจะมีก็จริงแต่มันปริมาณไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเทียบกับ วิตามินสารอาหารต่างๆในไข่แดงเนี่ยมันมีเยอะมากที่จะเกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยกินไข่ได้สัปดาห์ละ3ใบถึง5ใบเนี่ยไม่มีปัญหา
ประโยชน์เยอะ
เนาะแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะปรุงไข่แบบไม่ใช่ว่าเอามาทอดจนน้ำมันท่วมอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อย่างไข่เจียวอย่างเงี้ยน้ำมันท่วมนี่เราก็จะรับไขมันอย่างอื่นไปมากกว่าดีกว่าทานดิบ
หรือว่าทานไข่แดงจากขนมเปี๊ยะขั้นเทพ
ๆอ๋ออันนั้นก็ได้ วิตามินและสารอาหาร
รุ่นใหญ่พาซ่า